สวัสดีครับผมมื้อนี้นะครับ มาเสียหญ้าอ้ายองคุลีอยู่บ้านโนนเทียงครับผม กลับมาสับหุ่นมันนะครับคุณครับ ญาติพี่รุ่นนางก็จ้อยอยู่พุ่นครับกับวันหน้าหันหลังอยู่พุ่นครับ กินกาแฟอยู่พุ่นจ้าเขาว่า อังญาติพี่รุ่นพุ่นมามาเด้อพุ่นนะ นี่มันเป็นมันแปดเก่าเด้อครับผมงามครับ เออ บุญครับ วันหน้ากับอ้ายนายสายเศร้ากำลังเสียมาพุ่นครับ นะครับ ญาติพี่รุ่นก็ตามด้อยด้อยพุ่นครับผม มันงามคักครับมึงเนี่ย เออมันบ่ได้รับเชิญ
โตนั่นแต่แค่โต
สี่ตัวมึงญาติพี่รุ่นกำลังเสียอยู่จ้องจ้องอยู่พุ่น อืม น่ะ เสียไปเสียไป นะ อาชีพหลักของเกษตรกรนี่แหละครับมึงแต่ว่ามันเพิ่นงามงาม เป็นเป็นฝรั่งเป็นลิโกน้ำหัวกูดก็มี นะ ครับเป็นตะเมิงตะเมิงครับเสียเลี้ยงแถวก็ขึ้นมา เมืองจากสภาพด้วยครับผู้ใดทราบผู้ใดเร็วกับหัวด้วยครับเนี่ย นั่นแหละครับ เออ นั่นน่ะ กะลงเบิด คุณครับแม่วันหน้าผ้าเพื่อน เสียหยาเสีย นะครับสับหุ่นมันน้ำด้วยครับผมหุ่นน่ะ
งาบอกจับ
เออ หญ้าตำรวจจับเป็นกระดอ เออ
จับตาย
จับเป็นเจ้าจับบ่ตาย
ไงหุ่นแม่วันหน้าผ้าเพื่อนก็เสียเก่ง อืม
อ๋อเหยียบต้นไม้เจ้าละ
มันอยู่ในร่องอยู่ เออ
โซ่ใหญ่หน่อยไหม
เห็นครับไอ้นายสายเศร้าเรา
ความสู้
อืม
หนาจังว่าไป
เออ คุณครับผมเอ้ยเสียด้อยด้อยหุ่น ซาก็โมหยาดพี่รุ่นคือซาแท้
ตายตาย
เมาวันนี้เมาวันนี้เมาเมา นี่ครับเราเมาครับไอ้นายสายเศร้า คุณน่ะ มันนี่เป็นมันแปดเก้าเด้าดินนะครับ เพิ่น เพิ่นครับวาสนาก็เสียหญ้าเก่งเนี่ย ตกหลังหมู่ อ่า คุณน่ะ กับญาติพี่รุ่น นี่ครับผมเสียแล้วครับงามบ่ครับมึงเนี่ยเอ้ยฮะ คุณน่ะมันก็งาม เดือนเครื่องว่าปลูกนี่ นี่แหละครับเนี่ย ครับผมคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่เด้อครับสวัสดีครับ อาบ๊ายบายกันนะอ้ายนาย คุณน่ะเอ้ยอ้ายนายเราสิไปละครับคุณน่ะ